สวัสดีครับทุกคนและนี่คือ Minecraft Hardcore The Series โอเค อี พี ที่สามแล้วนะครับผมก็จากความเดิมตอนที่แล้วที่เราลงเหมืองไปใช่ไหมแล้วก็ ทำนู่นทำนี่มานะครับ ก็ ได้เหล็กมาประมาณหนึ่งนะ อันนี้คือผมเล่นต่อเลยนะเว้ย เออ เล่นต่อเลยนะ ก็เลยแบบว่ายังไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ เราเราเราครับถังยังนะเมื่อกี้เราครับถังไปแล้วรอบนึงปะแต่ก็ครับอีกก็ได้นะครับ เริ่มมีเหล็กก็ใช้งานเหล็ก ประมาณหนึ่งเลยแล้วกัน โอเค full iron แล้ว อือฮึ ต่อไปนะครับ ก็วันนี้เราจะมา อ่า กูติดอ่าง <laughs> วันนี้เราจะมาสร้างฟาร์มพืชนะครับผมเออ ที่ ที่ จะหลุดเลยนะครับ นั่นแหละฟาร์มพืชของเราก็จะอยู่บริเวณ ตรงนี้นะครับ เคลียร์พื้นที่ไปแล้วเนาะจริงๆจะสร้างตั้งแต่ อี พี ที่แล้วแล้วแหละ ใช่แต่ไม่ได้สร้างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรวะเนี่ย อื่นๆน่ะอื่นๆมากเลยนะครับ เดี๋ยวนะ ถังอ่ะ เดี๋ยวนะผมมี นี่สองอันนะครับ อันนี้มีน้ำอันนี้ยังไม่มีน้ำเนาะ โอเคเออมืดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนอน โอ้ยชีวิตกูนั่นแหละนะครับ นอนไม่ได้อีก อ่าสักครู่หนึ่งนะครับผม มันจะแปลกๆมาก อี พี นี้ผมรู้สึกวีนไปหมดเลยนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปที่ อ่าลำธารข้างๆนะครับ เราจะไป ตักน้ำ ถึงลำธารก็ได้มั้งตรงนี้มีอยู่ แอ่งอยู่ตรงนี้โอเคนะครับผมก็ เริ่มสร้างกันนะครับ เราจะสร้างฟาร์มพืช บวกกับเอ่อเป็นคอกม้าไหมจริงๆผมว่า สร้างกึ่งเป็นคอกม้าเลยก็โอเคนะ เพราะว่าแบบ ยังไงพื้นที่ตรงนี้มันก็เยอะอะ เนาะอันนี้นี่อันนี้ผมคิดเองนะ อันนี้ โอเคครับ เราก็จะเริ่มตรงนี้เลยแล้วกัน นะครับ หนึ่งนะ แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้า เว้นอย่างนี้นะเว้นห้านะครับ ใช่ปะเว้นห้าป่ะวะ เออเดี๋ยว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  อืม ชีวิตแบบเบอร์จัดเลยอะทุกคนขอโทษนะ คือมันเบอร์เว้ย ผมทำไมผมถึงเบอร์ขนาดนี้ผมก็ไม่แน่มั่นใจเหมือนกัน ครับอ่ะเอาโฮนมาก่อนโฮมาแล้วก็ ตรงนี้เลยแล้วกัน ทำ water affinity อยู่ตรงนี้ ครับปึ๊บ เรียบร้อยเราไงนะหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหม วางงี้ไว้ปึ๊บ โอเคหนึ่งสองสามสี่ โอ้มัน ใหญ่กว่าที่คิดไว้ ใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะเลยอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะ เอามันได้อย่างงี้อ่ะเลขเลขเลขคู่ก็ได้ครับผม เลขเลขคู่ก็ได้ มันคงไม่ชิดบ้านเกินไป ใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วกันอ่ะ เจ็ดแล้วก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าเฮ้ย อย่างนี้นะครับสี่เนาะ อือฮึมันจะได้อย่างนี้นะครับ ก็ หนึ่งสองสามสี่โอเคแล้วก็ปิดตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็กึ่งกลางตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ นี้นะครับ อืม แล้วก็ ตรงนี้มันขั้นไปแล้วเนาะแล้วก็ หนึ่งสองสามสี่ครับวางตรงนี้ เราจะ ทำใหญ่มากไหมเนี่ย ผมยังไม่มั่นใจ หนึ่งสองสามสี่ โอเค อ่ะเนี่ยผมว่าประมาณนี้ก่อนแล้วข้างหลังตรงนี้เราจะทำเป็นคอกม้านะครับ เนาะว่าไงว่าไงว่าไง คนว่าแบบ มันโอเคปะ ผมว่ามันน่าจะโอเคปะทุกคน จึ๊บนี้แล้วก็ ว่าไม่ใช่ โอเค อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า ตรงนี้แหละ แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ ปึ๊บ หนึ่งสองสามสี่ โอเค อย่างนี้นะครับเฮ้ยฝนตกเฉยเลย ชอบเลยอ่ะผมไม่ชอบแบบฝนตกมากๆแต่ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ดิ ครับเดี๋ยว โฮเราจะพัง ก็ช่างมันนะครับใช้ไปเลย เราจะเป็นแค่โฮไม้นะครับเราไม่ต้องคิดเยอะ เอกก็ ค่อยๆนะครับ ทำอย่างนี้ไป ทำ คือตรงนี้มันมันมันพลาดครับ <laughs> ตรงนี้คือผมผิดพลาดนะครับ โอเค ก็ ผมติดพูดคำว่าโอเคไหม ก็ทุกคนนะครับถ้าดูรายการผมบ่อยๆอาจจะติดพูดหรือเปล่าหรือนะครับใครว่างก็ลองนับดูนะครับว่าผม อ่าในหนึ่งคลิปผมพูดคำว่าโอเคไปทั้งหมดกี่รอบนะครับก็ลองดูได้นะครับ เนาะ <laughs> ผมเกือบแล้วเมื่อกี้ผมเกือบพูดโอเคอีกแล้วอ่ะ เออนะครับผมเดี๋ยวเราก็ อ่าค่อยๆพรวนไปนะครับตรงนี้ แต่เรายังไม่มีอันมานะเราไม่มีแต่ก็สร้างไว้ก่อนนะครับ ก็สกาเออเลย <laughs> สไตล์นะครับสไตล์ในการเล่นของผมส่วนใหญ่จะเป็นแนวอ่าสายสร้างนะครับดังนั้น ทุกคนอาจจะได้ดู Minecraft Hardcore ที่เกี่ยวกับการสร้างเมืองก็เป็นส่วนใหญ่นะครับผม อาจจะไม่ได้ ลงเหมืองหรือว่าทำฟาร์ม เพื่อหวังนะครับผมอาจจะเป็นแบบเน้นสร้างซะมากกว่าเนาะก็ enjoy นะครับผม enjoy for watching ไอ้ ภาษาอังกฤษอ่ะ you know อ่ะอังกฤษอ่ะ เนาะ อ๋ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เรียบร้อย เรียบร้อยไหมประมาณนี้ โอ้โห เกือบพังทุกอันไม่รู้นะเดี๋ยวผมซ่อมก่อนนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ ปิดไปเลยยังไงก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะ นี้นะครับ ปิดตรงนี้ไปด้วยเลย ปิดตรงนี้ไปด้วยเลยนะเปลืองเปลืองบล็อกนิดนึงนะครับผมแต่ผมว่ามัน มันสวยนะครับ เฮ้ยมันสวยจริงทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนลองดูนะ เราเราปิดแค่ ขอบขอบนะครับเราปิดแค่ขอบขอบอย่างนี้ก็พอ ปุ๊บเนี่ยแล้วตรงนี้เราก็ ทำขั้นสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ จึ๊บ โอ้ยแบบไบโอมันหม่นมากเลยอ่ะสีมันหม่นอ่ะ แต่ก็ฝนมันตกอ่ะนะครับทำไง ชีวิตจริงผมไม่ได้ตกด้วยใช่ไหม ไม่ใช่โอเคเสียงก่อสร้างไม่รู้ว่าเสียงก่อสร้างมันจะเข้าไมค์ผมไหมนะทุกคนก็ ถ้าเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับ อือฮึ โอเคก็ วางต่อไปเลยนะครับ ปึ๊บ อ่ะเราจะได้อย่างนี้แล้วเราก็ ปอกไม้ด้วยนะครับ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค มันจะพังอีกแล้วว่า คือเรา ของก็ไม่เยอะไง เสียงแบบ เสียงฟินเกินอ่ะเอาจริงปะ กล่องค้าวางไว้ตรงไหนอ่ะ เมื่อกี้ผมได้ครับอ๋อนี่นี่ กำลังถามคุณดูเลยว่าเฮ้ยผมได้ครับกล่องค้าปะเมื่อกี้ เฮ้ยทำไมผมเบลอร์ขนาดนั้นคุณพี่งงเลยเนี่ย นะครับโอ้ ก็ สร้างด้วยทรัพยากรที่มีอย่างจำกัดนะครับ คือไม่ว่าผมจะของน้อยแค่ไหนผมก็สร้างได้อะไม่ว่าจะเป็นของเหล็ก ของหินของไม้มันหยุดผมสร้างไม่ได้หรอกเอาจริง โอเค นี่เห็นไหมเราก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวข้างหลังก็จะทำนิดนึงนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ทำนะครับ ต่อไปเราจะ craft fence นะครับ fence fence เอ๊ะ เอ๊ะ เออ นี่ไง เจอแล้วนะครับ เราจะ ใช้อ่า fence ของอัน อันนี้นะครับโอ๊กอันนี้เปล่า อันนี้แหละใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ก็ เอาตัว spruce นะครับมา craft stick อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ อย่างนี้ดูหน่อย โอ๊กก็ ใช้ตัวของโอ๊กด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา craft นิดเดียวพอ เราลอง craft แบบลองลองก่อนนะครับ ลองลองแกล้งๆก่อนได้ไหม ปะวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่ละ ยังไงอะ เดี๋ยวนะ เอาสลับกัน โอเคนะครับ ก็ลองดูก่อน ว่าประมาณไหน เฮ้ย you look good เอาเลย เอาเลยแบบนี้ปุ๊บ นี้นะครับ ก็ พาไปเลย มีเท่าไหร่ ใส่หมด เห็นปะนี่ เฮ้ยเออครับได้อีกนี่ นะครับได้อีก มันไม่พอหรอก โอเคนะครับ ก็วางไป นี่เป็นไงเป็นไง เข้ากัน เข้ากันอยู่ เพราะว่าสีมันเนียนๆได้ เดี๋ยวเราจะ add texture นะครับ เพราะว่าถ้าวางอย่างนี้เลยผมว่ามันมันจะตุ่นๆ ตอนนี้เราแปะไปก่อน ปุ๊บ อ่ะ ได้อย่างนี้ใช่ไหม เราจะมี ไม่มีแล้วล่ะ <laughs> ไม่ไม่มีแล้วล่ะ เดี๋ยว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 ดูในบ้านนิดนึง อืม ไม่มีแล้วล่ะ อยู่หน่อย เดี๋ยวนะ มันนอนได้ปะ ดูนะ นอนไม่ได้อ่ะ โอ้ผมดูเวลาไม่ได้ด้วย ครับ ไม่เป็นไร ก็ นี่นะ เราจะทุบอย่างนี้ใช่ไหม นี่เราจะวางอ่าตัวของ โอ๊กเนี่ยแซมแซมนะครับ วางแซมแซมอย่างนี้เห็นปะ อ่ามันจะดูแบบว่า เนียนตาไง มันจะดูแบบว่าเนียนเนียนหน่อยอะไร แต่ตอนนี้ไม่เสร็จนะครับ เอ่อยังทำไม่ได้เพราะว่าไม้เราหมดนะครับ ก็ใช้ไปก่อน ใช้ไปก่อน ปุ๊บ คือสภาพมาก ของไม้อยากจะสร้างไงแบบ ใจมันรักอะใจมันรักเกินอะ โอโอเคนะครับผม เอาจริงปะผมว่าเดี๋ยวผมขอ พัดไป หาของแล้วก็หยุดอีฝนตกนี้แป๊บหนึ่งนะครับผมงั้นไว้เจอกันจ้าโอเคครับผมหลังจากที่ไปฟาร์มของมาแล้วนะครับนี่ก็ได้ของมา ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะมาสร้างกันต่อนะครับผม ในส่วนต่อไปนะครับเราก็จะ ไงนี้เหมือนเดิมนะครับก็ขยับมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ เจ็ดสิวะแปดนะครับมันต้องรวม ตรงนี้ด้วยนะครับ เหลาไปเลยฮะ เอา อันนี้อันนี้ผิดพลาดนะครับจริงๆเราไม่ควรจะเหลาตรงนั้นนะครับ เอาโอเคก็ ยาวๆไปเลยครับตรงนี้ อ่าตรงนี้นะครับ แล้วก็ไหลมา เรื่อยๆเลย เกินได้ยังตรงนี้ ว่านี่นะครับ อาจจะได้อย่างนี้แล้วก็พยายามอย่าไปเหลาตรงไม้โอ๊กนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะ สีต่างกันเกินไปเนาะ เรียบร้อยนะครับเราก็จะได้อย่างนี้เราก็จะ กระโดดขึ้นนะครับหนึ่งสองใช่ไหมเราจะนับจากบล็อกนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับประมาณสี่บล็อกแล้วก็ ปิดตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ อย่างนี้ นะ แล้วก็ต่อไปเลยนะครับผม ปุ๊บ นี้แล้วก็งี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี้นะครับอืมก็จะ ว่างนิดนึงนะครับตรงนี้ โอเคไม่เป็นไรนะครับ ก็ข้างบนเราไม่ต้องสลับไม้ก็ได้นะเพราะว่า ไม่ไม่ได้โฟกัสนะครับข้างบนเราไม่ค่อยได้ไปโฟกัสเขาอยู่แล้วนะครับผม ตรงนี้เราจะทำเป็นส่วนของคอกม้านะหรือจริงๆมันก็ใหญ่อยู่เราสามารถแบ่งห้องนะครับแบ่งห้องเพื่อทำเป็น คอกหมูคอกวัวก็ได้แต่ตรงนี้ผมทำผิดนะ ตรงนี้ตรงนี้มันมันผิดนะครับ ไม่เรียกว่าผิดดีกว่า ผมแก้ใหม่เออตรงนี้เพราะมันสูงไปนะครับเดี๋ยวแก้ตรงนี้นิด แค่ตรงนี้เอง โอเคอย่างนี้นะครับแล้วก็เหลา เหลาไปเลยข้างบนนะครับ ปุ๊บปุ๊บนี้ เนี่ยเหลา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  ว่า เรามีไลค์ยูดูอ่ะเข้าใจไหมเรามีไลค์ยูดู เราเราเรามีไลค์ยูดู อิ้ว นี่ นี่ หมดยังวะ เช็คก่อน นี่ นี่ โอเค โอเคครับผมหลังจากที่เราเหลาเรียบร้อยแล้วนะครับ อืม ของเต็มอีกแล้วก็ไม่เป็นไร ของคราฟนะครับสำคัญมากเราจะ แปรรูปนะครับแล้วก็คราฟตัวของสแตรอย่างนี้นะครับก็ อย่างนี้ปุ๊บ อ่ะจะได้อย่างนี้นะครับ ไม่ยากครับก็วางอย่างนี้ นี้ เออไม่ใช่อันนี้ขอโทษครับอันนี้ผิดพลาดนะครับนี้เนี่ยนี่นี่มันจะได้อย่างนี้เห็นไหม ปึ๊บ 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 นี้จริงหรือถ้าบางคนแบบว่าชอบโล่งๆทำอย่างนี้ก็ได้นะแต่ผมว่ามันโล่งเกินนะดิ สำหรับผมนะมันมันโล่งไปนิดนึง เฮ้ย เบอร์อะไรอะแป๊บนึงนะ อย่างนี้นะครับ ปึ๊บ อุ๊ฟ นี่เออ ให้มัน ถูกๆหน่อยสอนสร้างทั้งที ครับอ่านี่เราเล็งตรงนี้นะเราจะเล็งตรงมุมนี้นะครับปุ๊บปุ๊บ อ่ะ นี่เราก็ทำอย่างนี้ทุกมุมเลยนะครับผมโอ้ย กูเป็นอะไร กูเป็นอะไรทำไมวางผิดอย่างเลยอ่ะ นี่เริ่มวีนตัวเองแล้วนะ โอเคนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราเว้นไว้ก่อนนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะเว้นไว้ก่อน แล้วก็รู้ว่า หมดแล้วปะ คือรู้ว่าเราน่าจะไม่พอนะ ใช่ก็ ก็ก็วางไปก่อนแล้วกัน อืมรู้ว่าครับไงนะอย่างนี้อย่างนี้ ไม่ วางเล็กก่อน นี่แล้วก็ บนล่างปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้โอเค ครับเราก็ปิดไป นี้เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราเว้นไว้ทำแบบพวกทางเข้าก็ได้นะ หายช่างมัน อืมภาพรวมมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ เราสามารถเติมตัว นี่ได้นะสำหรับคนแบบว่าชอบ layer นะครับเหมือนผมนะผมค่อนข้างจะ ชอบ layer นิดนึง ก็เลย จะเติมตรงนี้นะครับ มันจะไม่เท่ากันนิดนึงนะตรงเนี้ย ตรงนี้มันจะใหญ่กว่าตรงนี้นะครับ เพราะว่า ระยะบล็อกมันไม่เท่ากันตรงนี้มันเจ็ดไงตรงนี้เราเว้นเจ็ดแต่ว่า ตรงนี้เราเว้นสิบนะครับ เดี๋ยวไปนอนก่อนสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อกี้เสียงผมแทนผมกระแทกไมค์ เสียงมันก้องไหม หน้ากล้องมั้งอะ โอเค ก็ ต่อเลย ปึ๊บ จะได้ ทิวทัศน์ประมาณนี้ ก็ ถูกแล้ว ข้างบนนะครับ เราก็แปะรั้วอย่างนี้ไปเลยนะครับ ไปโอ้ย นี้ อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบน เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง เก็บของนะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องใช้ไม้สีแดงนะครับ อ่า หมู่บ้านเราจะเป็น ไม้สีแดงทั้งหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ขอเก็บของไม่จำเป็นนิดนึง โอ้แล้วก็ ไม้บางส่วนก็เก็บเก็บไปบ้างก็ดี อ่า เรียบร้อยครับ ไม้สีแดงหยิบมาหมดเลย อืม ครบนะ ครบแหละ โอเค ครับผม ต่อไปก็จะเป็นการทำหลังคา หลังคานี้จริงๆ แล้วแต่ทุกคนเลยนะ แล้วแต่ทุกคนชอบ แต่ สำหรับคนที่คิดไม่ออกนะครับ ก็สร้างตามผมได้เลย ครับ ตอนนี้ก็อย่างนี้นะ เรา เราขอทำทางลงทางขึ้นนิดนึงนะครับผม หลังคาผมจะให้มันมีความคล้ายๆกับเจ้าตัวนี้นะครับ แต่บล็อกมันค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะ แต่จริงๆถ้าคนชอบหลังคาเล็กๆอ่ะ แบบว่าไม่ได้อยากได้ให้มัน สูงมากอ่ะ ผมทำอย่างนี้ดีกว่า เออ ถือว่าเป็นแบบแนวหลังคาใหม่ๆ ให้คุณผู้ชมดูด้วยแล้วกันนะครับ นี่นะ หลังคาเราก็จะใช้เป็นบล็อก slab นะครับ ยิบเลย เนี่ย ปุ๊บ เราจะวางเหนือบล็อกตรงนี้หนึ่งบล็อกนะครับ เอาประมาณนี้ แล้วก็กระโดดต่อขึ้นไปนะครับ อ่ะ เราจะได้อย่างนี้เห็นไหม เราก็ ปิดตรงนี้ไปเลยนะครับ นี่ เราจะวางแค่ขอบนะ ปะ เรา เรา เราจะทำแบบนั้น เห็นไหม นี่นะครับ แต่ว่าด้วยสไตล์หลังคาแบบนี้เราอาจจะ ไม่มี layer นะ ใช่ หลังคาแบบนี้เราจะเอา layer จากไหน เนี่ยนะครับผม โอเค จริงๆตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง เดี๋ยวผม speed คลิปเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไวๆนิดนึง เนาะ โอเค feel feel นี้อ่ะลงไปดูข้างล่างนี่ feel feel นี้นะครับ มองเห็นไหมอ่าฮะเป็นไงล่ะ แจ่มอยู่ครับ โอเคก็เดี๋ยวเราจะทุบตรงนี้ออกนะ ปึ๊บ อ่ะถามว่าข้างๆเราจะทำอะไรต่อใช่ไหมเดี๋ยวด้านข้างเนี่ยเราจะ ทำเป็น feel แบบว่าที่เก็บฟางอะไรอย่างงี้ไหมอันนี้ผมไม่รู้นะผมก็กำลังคิดๆอยู่นะครับ คิดสดอะเข้าใจปะ เออสักครู่นะครับ หาหาไม่เจอ โอเคตรงนี้เราก็จะ ทำขนาดเท่ากันเลยนะครับเท่ากับของเดิมเขาเลยนะ แต่ว่าความสูงเนี่ยเราจะ drop ลงมานะครับ เนาะแต่ตรงนี้เบี้ยวนะครับ อืมความสูงเราจะ drop ลงมาจากอันเดิมนะครับ ตอนนี้ผมว่าผมจะ drop ตัวเองแล้วจากการเป็นนักสร้างเนี่ยไม่ไหวเนี่ย ครับโอเคก็ อย่างนี้ไปเลยนะครับปึ๊บปึ๊บ อ่าฮะ ถามว่าเรา drop ตรงนี้ทำไมไม่รู้เหมือนกันครับผมก็ สร้างของผมไปเรื่อยๆหรือว่าไม่เอาดีวะ เดี๋ยวนะดูก่อน นี่ผมว่าไม่เอาก็ได้ปะ อืมเอาแหละไหนๆก็ทำมาแล้วนะครับเดี๋ยวก็ลอง ตกแต่งดัดแปลงดูนะครับว่าเราสามารถจะทำอย่างนี้เป็นยังไงได้บ้างนะครับ ลองดู โอเคปุ๊บก็เหลาไว้ก่อนเลยครับคิดอะไรไม่ออกเหลาไม้ไว้ก่อนนะครับ แล้วแล้วมันจะดีเองทุกคนมันจะดีเอง นี่นะครับ อ่าสักครู่หนึ่ง ก็ ปุ๊บใช่ปะตรงนี้เนาะ feel เหมือนโรงเก็บม้าหรือว่าโรงเก็บฟางก็ได้ เออ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ อือฮึอย่างนี้อ่า ทำเป็นเล็กๆแล้วก็ นี่นี่นี่เราก็ปิดนิดนึง อ่าปิดอย่างนี้ปิดอย่างนี้ โอเคนะ โอ้ย ปึ๊บ นี่นะครับ อ่ามันจะเป็นเลขคู่เลขคี่สลับกันนิดนึง นี่อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างนอก แป๊บหนึ่ง แป๊บแล้วแป๊บอีกโอเคเดี๋ยวกั้นรั้วนะครับเดี๋ยวกั้นรั้วนิดนึงแล้วกัน อ่า อย่างนี้ เป็นไงดูสิ ภาพรวมมันเป็นยังไงสิ ตอนนี้ผมกำลังแบบทะเลาะตัวเองอยู่นะทุกคน <laughs> อ่ามันก็ได้นะ เราสามารถทำเป็น นี้ได้ไหมแบบ ก็คล้ายๆกันแต่ว่าเรา drop step มา step หนึ่ง ปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหม เออผมว่าได้อยู่ อยู่แบบ drop step ลงมาแล้วไง ไม่ต้องเท่ากันกับอันนู้นก็ได้นะครับแต่ก็ มีความใกล้เคียงอะไรอย่างนี้ป่ะ ได้อยู่นะได้อยู่ไหม อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เฮ้ยผมว่าได้โอ๊ยโอ๊ยเวียนหัว ผมว่าได้คนดูก็เวียนหัวผมรู้ เพราะผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะ สับกล้องบ่อยอ่ะเออผมติดกด เอฟ ห้า ดิ เนี่ยทุกคนอาจจะ มึนๆกับการสับกล้องของผมนิดนึง ก็ขอโทษด้วยนะครับขอโทษสังคม ผมแก้ลำบากจริงๆครับกับ ไอ้โรคสับกล้องของผม โอเคนะครับก็วางตรงนี้ไปเลยนะ ปึ๊บเนี่ยเอ้ยชนพอดีเลยสวยเลยผมว่าได้เลยล่ะ มืดอีกแล้ว น่าจะเสร็จก่อนปะน่าจะเสร็จก่อนมืดนะผมว่า โอ้ยไม่เสร็จแน่ถ้าตกอยู่อย่างเงี้ย ปึ๊บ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 โอเค ก็ อืม อ่าขึ้นไงเลยทีนี้ ขึ้นอย่างนี้ได้ไหม บล็อกก็จะไม่พออยู่ สักหน่อยนึง โอ้ยไม่พอจริงดิเฮ้ยพออยู่นี่ไงพออยู่ ให้วางไปก่อนแล้วกัน <laughs> ไหนๆก็วายวางไปแล้วนะครับ ปุ๊บแล้วก็ปิดตรงนี้ไปเลยนะ ปุ๊บ โอเค นิดเดียวครับนิดเดียวจะเสร็จแล้ว อย่างนี้ อืมเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันดีกว่า ปุ๊บ นี่เป็นไง ก็โอเคนะตรงนี้เราเก็บมุมตรงนี้ได้นะเราเก็บเป็น เฮ้ยดูดีนะทุกคน เป็นไง อืม ยูคูยูคู อ่าตรงนี้เราเราตกแต่งได้นะ ตรงนี้เราสามารถสูงได้เท่าเขาเลย อ่าสองและสามสี่ห้าอย่างเงี้ย นี่นะครับ หนึ่งสองสาม สูงได้ปะไม่พอแล้วแหละแล้วก็ สแลบนะครับวางนี้ นี่ นี่เปล่าวะ อ่าไม่ใช่เดี๋ยวนอนก่อนแล้วกันนะครับขอนอนก่อนสักครู่ มันมืดอีกแล้ว เนี่ยสร้างอ่ะคือผมไม่อยากเล่นเป็นร้อยวันเพราะอย่างนี้แหละนะครับคือสร้างแต่ละอย่างของผมมันนานนะครับ นานจริงทุกคนผมก็เลยแบบไม่ค่อย อยากจะเล่นร้อยวันเท่าไหร่ อ่าฮะเดี๋ยว ยังไงนะ ออกแบบไว้ยังไงวะเนี่ยอันนี้ สักครู่สักครู่ อ๋ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมนึกออกแล้ว นี่นะครับ อย่างนี้แล้วก็ ต่อบล็อกข้างล่างนะครับนี่ไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับอุ้ยเชี่ยซอมบี้เกิดด้วย ซอมบี้เกิดข้างในละ ไหนนะครับก็ อยู่ไป เลี้ยงไว้นั่นนั่นละ โอเคตรงนี้เราก็จะใช้เป็น บล็อกอ่าไม้แดงนะครับ เรดวูดนะแล้วก็ โปะตรงนี้ไปนะครับ อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ ปิดท้ายด้วยตรงนี้นะครับ อ่า ของ เรดวูด เนาะ แต่จริงๆอ่ะตรงนี้เราสามารถได้นะ แบบว่า เนียนๆให้มันดูแบบว่ามีมีการตัดขอบอะไรเงี้ยตัดขอบตัด layer ของเขานั่นแหละครับ อ่าลองดู ลงไปดูซิว่ามันจะสวยงามแค่ไหน นี่แล้วก็ตรงนี้นะครับ signature ของเราเลยเราลืมไม่ได้ ก็ เออไม่ใช่ อืม นี้อย่างนี้ อย่างนี้ โอเคเป็นไงได้ไหม ผมว่าก็สวยดีนะ ใช่ปะ ผมว่ามันก็ดูดี ประมาณหนึ่ง อาจจะเติม เติมตรงนี้หน่อยครับ ปึ๊บ อย่างนี้อ่าเออใช่เลย โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี นี้เนาะวันนี้เราก็ได้ เจ้าตัวฟาร์มพืชนะยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราอาจจะมา อ่า วางพืชผักกันต่อใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บาย